วิธีนวดลดสลายไขมันที่พุงนะคะ เราสามารถใช้สองมือของเราเนี่ยในการนวดลดสลายไขมันที่พุงได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็จะต้องวอร์มครีมก่อนนะคะ ให้ทั่วท้องของเรา โอเค เดี๋ยวเราเริ่มมาเลยดีกว่า ก็จะนวด วอร์มครีมแบบนี้ก็คือนวดตามเข็มนาฬิกา หลังจากที่เรานะคะนวดตามเข็มนาฬิกาเสร็จแล้ว เรานะคะก็จะมีการ นวด โอบที่เอว ดึงมาท่านี้นี่จะทำให้เอวคอดได้ด้วยใช่ไหมเหมือนกับที่เขาเรียกว่าสร้างเอวเอสใช่ไหมคะ อย่างนี้นี่เวลาที่เรานวดเนี่ยเราต้องสลับไหมฝั่งนี้ด้วยแล้วก็เราก็ต้องไปนวดฝั่งนู้นด้วยถูกไหม เวลาที่เราทำก็คือทำทีละข้าง โอเค แล้วพอเรานวดเสร็จ คืออย่างนี้ก็ได้ เวลาไปนี่คือน้ำหนักต้องไปหมดเลยนะคะท่านี้นี่ถ้าเราเรียกในภาษาของการเรียนก็จะเรียกว่าท่าบิดผ้า ท่านี้จะช่วยสลายไขมันได้ ทำให้ไขมันมันแตกตัว พอหลังจากไขมันแตกตัวเสร็จแล้ว ก็จะโกยมาอีก เริ่มตีแล้วนะคะตีแบบนี้เจ็บไหมคะหุ่น
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บนะคะหุ่นของเราไม่เจ็บ ก็จะค่อยๆตี ค่อยๆลงน้ำหนักจะไม่ลงทีเดียวถูกไหมคะ ก็คือการตีเนี่ยจะตีตกจุดหนึ่งจุดนี้ประมาณ50ครั้ง50ครั้ง โอ้ เห็นไหมคะ เพียงแค่นี้นะคะใช้สองมือของเราเนี่ยก็สามารถนวดสลายไขมันบริเวณหน้าท้องได้สาวๆท่านไหนที่มีปัญหาพุงป่องนะคะแล้วก็อยากลองนวดลดสลายไขมันลองมาดูนะคะหรือท่านไหนนะคะที่อยากเรียนตอนนี้ทันเปิดสอนแล้วนะคะเคล็ดลับวิธีการนวดลดไขมันนวดลดเซลลูไลท์ค่ะบอกเลยว่าชั่วโมงทำเงินสูงมากๆเลยเพราะเวลาที่เรานวดนะคะเราไม่ได้นวด ทุก ทั่วร่างกายของเราแต่เรานวดเฉพาะจุดค่ะและจุดหนึ่งนะชั่วโมงทำเงิน 1,000 บาทขึ้นยิ่งถ้านวดเป็นนวดเก่งเห็นผลลัพธ์ยิ่งสร้างรายรับได้มากขึ้นถูกไหมคะเพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยากสวยค่ะอยากหุ่นสวยอยากหุ่นดีค่ะถ้าคุณใช้สองมือของคุณนวดหน้าก็สวยแล้วนวดหุ่นก็สวยอีกโอ้โหสร้างรายรับได้หลายต่อมากๆเลยนะคะหรืออยากทำธุรกิจการนวดแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะวันนี้ธัญนีเปิดสอนแล้วค่ะให้คุณนวดแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มาสร้างรายรับด้วย2มือของเรากันนะคะสนใจเรียนพิมพ์คำว่าสนใจด่วนนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะและตอนนี้นะคะในโอกาสเปิดคลาสเรียนใหม่พิเศษสุดๆนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยเพียงแค่20ท่านแรกเท่านั้นอยากรู้โปรโมชั่นพิเศษพิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งให้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย